พระพุทธกุณังบุรภารามิประธรมีตังบุรภารามิระสังฆานังทุกขโรกาภัยยังวิวันชัยยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัภัยสัพพกรสเนียจันไรวิวันชัยยสัพพ ทักนางสัมภาพังพวันตุมรักขันตุสุรักขันตุอากาเนืราสามิพระบุญทักุนางอาการเนืราสามิพระธรรมมีตังอากรเนื้รสามิพระสังขานังตุการโรคกยยัง วิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโสกสัพาโรคสัพะภัยสัพาคร,รองเสนียจันไรวิวันชัยเยสัมปะทานังสัมปะลาภ สามิปพระบุญทักุนางทักสินรสามิปพระธรรมมีตังทักสินราสามิปพระสังฆานังทุกขโรคภพยัง วิวันใจเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพครอ้อเสนียดจันไรวิวันใจเยสัมพะทะนางสัมพะลาภังพวันตูมีรักันตูสุรักันตูอรณีรสามิ พ่าุทธาุณังหอรดีรสามิพระธรรมมีตังหอรดีรสามิพระสังฆานังทุกขโรขะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพสสพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพะคร้อเสนีดนยดเจนไร วิวันณใจสัมภัะนงสัมภราพังพระวันตูมีพระขันตุสุรักขันตุปัญจิมประสามีพระพุทธกุณานปัญจิมประสามีพระธรรมมีตรปัญจิมประสามิ พระสังฆานังทุกโรขัพยังวิวันชัยเยสัพพทุสปปสกสัพพโสสัพพโรคสัปปพพภัยสัพพะครอ์อเนดจันไรวิวันชัยยสัพพะธนังสัพพะลาภังพระวันตูมีรักขันตูสุรักขัน พระสามีพระพุทธคุณังพายัพรสามีพระธรรมมีตังพายัพรสามีพระสังขานังทุกโรขะพายังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโสกสัพพโรคสาพาภัยสาพาคร้อสาเนจันไร วิวันใยสัมพันะนางสัมพลาทังะวันตูเมรักขันตุชุรักขันตุอุดดอนรามิปรคะคุณทกุูนางอุดดอนรามิพประธรรมมีตังอุดดอนรามิ พระสังฆานังทุกขโรขปยังวิวันชัย